เราจะทำต้มปลาเพื่อที่จะให้เนื้อปลามันแข็ง แล้วก็จะมาปรุง
สวัสดีจ้าทุกคน เช้านี้แม่เดินเข้าสวนไปเจอกับมะเขือส้มน้อย มะเขือส้มลูกเล็กแบบนี้เอาไปใส่ส้มตำก็อร่อย ที่สำคัญใส่แกงแซ่บนัว เดี๋ยวแม่จะเก็บลูกสุกๆ ไปให้หมดเลย เพราะว่าเช้านี้จะมีเมนูต้ม พ่อบ้านเขาได้ปลากดมาเยอะเลย เช้านี้แม่กะว่าจะต้มส้มปลากด แล้วก็ทอดปลารากกล้วย ต้มส้มวันนี้ไม่ได้ใส่แค่มะเขือส้มนะจ๊ะ แม่จะใส่ส้มป่อยแล้วก็มะนาวด้วย
คือเอาไปใส่ต้มปลากดนี่คือมะเขือเทศลูกเล็กขนาดเนี้ยมันเปรี้ยวมากนะทุกคนนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะไปเก็บส้มป่อยนะทุกคนนะ
นี่ต้นเดียวนะทุกคน เยอะมากเลยค่ะ แล้วมีลูกที่ยังไม่สุกก็มีนะ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นเลยแหละค่ะ เพราะว่าต้นผักเผ็ดเขาบังอยู่ ผักเผ็ดจะมีรสชาติที่เผ็ดค่ะ แล้วก็ดอกมันก็จะสีเหลืองๆ ทุกคนสังเกตเห็นไหม แม่พาลอดรั้วมาเก็บผักส้มป่อยทุกคน ยอดกำลังอ่อนๆ เลย นี่แหละตัวที่ทำให้น้ำแกงของเราอะเปรี้ยว ส่วนนี้ก็คือลูกสะแล หรือหน่วยสะแล คราวที่แล้วแม่ก็เก็บไปแกงแล้วนะ มาคราวนี้ลูกใหญ่เลย แต่ยังไม่เก็บนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ขอเก็บผักส้มป่อยก่อน เก็บไปก็ต้องระวังหนามไปด้วยนะทุกคน หนามเยอะมาก
ต้มปลา ไป เอาไปใส่ต้มปลากัน ใส่กำเดียวพอละ
ได้ผักส้มป่อยแล้วก็แวะสวนเก่าซะหน่อย ตรงนี้แต่เดิมมันเป็นสวนผักชีนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันแก่หมดแล้วค่ะ คุณปู่ก็เลยเอาไปตากเพื่อที่จะเอาเมล็ดไว้ทำพันธุ์ในปีต่อไปค่ะ แวะเก็บต้นหอมสักหน่อย เลยมาสักนิดเป็นต้นถั่วฝักยาวค่ะ กำลังออกดอกสวยเลย ยังไม่ทันออกจากสวน เพื่อนบ้านก็ตะโกนเรียก ส้มไม่เก็บถั่วแปบเหรอ ออกเยอะเต็มพุ่มไปหมดเลย จริงๆ ด้วยค่ะทุกคน แม่กลับเข้าไปดูเต็มพุ่มเลย เลยแบ่งให้คนข้างบ้านไปกินค่ะ ถั่วแปบปีนี้ทันได้ขายสองครั้งเอง เพราะว่าปีนี้มีคนปลูกถั่วแปบเยอะมากเลยค่ะ เก็บขายไม่หมดไม่เป็นไร เราก็แบ่งให้เพื่อนบ้านกินแล้วกัน ที่เหลือก็จะเอาตากแห้ง เก็บเมล็ดไว้ทำพันธุ์ในปีต่อไปเช่นกันค่ะ
มันเป๋นมะแปบอะหยัง ป๋าเล่ยก่อ จะว่าป๋าเล่ยมันก็เคียเดียวกั๋นนะหมอฮะ
ต้มเกลือปล่อยมันแก่ๆ แล้วก็กิ๋น
กิ๋นเม็ดในมันนะ เออเนาะ
ก็ลวกกิ๋นเม็ดในมัน
เออว่ะ เอาไปทำของหวานนะคะ คุณน้าบอกว่ารอให้มันแก่นะคะ แล้วก็เอาเม็ดข้างในเนี่ยไปลวกนะคะ หรือว่าแม่คิดว่าเอาไปทำของหวานนะทุกคน โอเค งั้นเราจะทิ้งไว้นะคะ ให้มันแก่เนาะ นะคะ ส่วนตอนนี้ก็แบ่งไปกินกันก่อน บ่ไหวค่ะ บ่ไหวค่ะ อ่ะ โอเคค่ะ
คุณน้าบอกว่าเอาไว้ให้มันแก่สิ แล้วก็เราจะกินเม็ดในมัน ถั่วแปบเวลามันแก่แล้วเม็ดมันใหญ่มากทุกคน เอาละ ถึงเวลาเข้าครัวจริงๆ จังๆ สักที ฟืนที่ใช้กำลังจะหมดทุกคน แม่ก็เลยไปเก็บเอาฟืนมากองไว้ข้างเตา แล้วก็ก่อไฟรอไว้ วันนี้จะใช้เตาอั้งโล่ในการประกอบอาหาร ดังไฟเรียบร้อย ไม่รอช้าที่จะเอาน้ำใส่หม้อแล้วตั้งรอไว้เลยค่ะ พาทุกคนไปเตรียมเครื่องปรุงต่างๆกัน และนี่ก็คือหน้าตาวัตถุดิบที่เราจะทำอาหารมื้อเช้าในวันนี้ มีปลากดจากน้ำพุง แล้วก็ปลารากกล้วย อย่างแรกเลยเราจะต้มส้มปลากด เครื่องสมุนไพรก็จะมีตะไคร้ หอมแดง หอมขาว ข่า พริกชี้ฟ้า มะเขือส้ม มะนาว แล้วก็ส้มป่อย ปลากดเป็นปลาไซส์ขนาดไม่ใหญ่ พอเหมาะกำลังต้มเลยค่ะทุกคน และนี่เขาเรียกว่าปลากดเหลืองค่ะ ส่วนปลารากกล้วยแม่ก็จะเอามาทอด ทอดกรอบๆเลยนะทุกคน กินกับข้าวแซ่บมาก ไปเตรียมทุบเครื่องสมุนไพร ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม น้ำเดือดแล้วใส่เครื่องสมุนไพรลงไปเลยจ้า ไม่ต้องตกใจนะทุกคน ใส่ไปเป็นกำแบบนี้เลย จะทำให้น้ำซุปนี่หอม ตามด้วยหอมแดงทุบ และกระเทียมกลีบใหญ่หรือกระเทียมจีน ไม่รอช้าต่อมาตามด้วยข่า ขออภัยที่เป็นข่าแก่นะทุกคน หาข่าอ่อนไม่มีเลยหน้านี้ ใส่หลัว เพิ่มความแรงให้กับหม้อน้ำเดือด เขี่ยถ่านสักเล็กน้อย เอาพริกลงไปหมกเลยจ้า เอาละทุกคนมาสู่ขั้นตอนการหั่นปลา ปลากดเหลืองมีทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ ชาวบ้านเขาจะไปลงตาข่ายที่วังปลา วังก็คือส่วนที่มันลึกของแม่น้ำ ฤดูนี้น้ำในคลองจะแห้ง ปลาหลายๆชนิดไปรวมตัวกันที่วัง ชาวบ้านก็เลยขับเรือและไปวางตาข่าย วันนี้แกได้มาไม่เยอะ พ่อบ้านเห็นก็เลยซื้อมา ได้มาแค่ 2 กิโล พ่อบ้านชอบทานต้มปลากดมากเลย พอหั่นปลากดเสร็จเรียบร้อย แม่ก็บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ที่แม่บีบมะนาวลงไป เพื่อที่จะให้เนื้อปลามันแน่น และก็รัดตัว เวลาที่เราไปต้มเนื้อปลาจะได้ไม่เละค่ะ คลุกเคล้าน้ำมะนาวกับเนื้อปลาให้เข้ากัน พักไว้ก่อน หลังจากนั้นแม่จะมาปรุงน้ำต้มส้มก่อนค่ะ แม่จะใส่เกลือแกงลงไป 1 ช้อน ตามด้วยผงปรุงรส ชูรส และน้ำปลา นี่ขนาดยังปรุงไม่ครบสูตร กลิ่นหอมยั่วยวนมากๆ เรียกน้ำย่อยได้ดีทีเดียวค่ะ จากนั้นใส่มะเขือส้มลงไป น้ำเดือดปุดๆไม่หยุดเลย ตามด้วยนี่เลยค่ะ ปลาของเรา แล้วก็ส้มป่อยลงไปก่อนเลยค่ะ จากนั้นหัวปลาหัวใหญ่ๆลงไป อันนี้เป็นปลาบ้านะคะ ทางนี้เขาเรียกว่าปลาบ้า ไม่รู้ว่าที่อื่นเรียกว่าอะไร แต่กินแล้วไม่ได้บ้านะคะ เป็นชื่อเรียกตามท้องถิ่นเฉยๆ ชิ้นปลาและหัวปลาใหญ่ๆลงไปต้มสักพัก หลังจากนั้นตามด้วยปลากดค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้แล้วไม่ต้องคน ทิ้งไว้เลย ปิดฝาหม้อทิ้งไว้สักพัก หลังจากนั้นเราก็จะไปปรุงปลารากกล้วยหรือปลาจร เขาบอกว่ากินปลาแล้วฉลาด วันนี้ก็จัดปลาแบบจุกๆ ทั้งต้มทั้งทอดไปเลย ใส่ผงปรุงรสลงไป 1 ช้อน ตามด้วยซีอิ๊วขาวและพริกไทย เมนูทอดปลาเมื่อไหร่แม่ต้องใส่พริกไทยเยอะๆ เพราะมันจะทำให้หอมแล้วก็มีรสชาติเผ็ดนิดนึง เวลาทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ ได้อรรถรสดีค่ะ ตอนนี้ต้มปลาสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่ก็จะใส่พริกที่จี่เมื่อกี้แล้วก็ผักชีลงไปเลยค่ะทุกคน โอ้ย คนเบาๆแน่ จะรีบไปไหนเนาะ จะบอกว่าหิวข้าวนะทุกคน แล้วคือต้มปลาเราน่ากินไหมล่ะ เห็นไหมทุกคน โอ้โห ไม่อยากจะยกลงจากเตาเลยนะ อยากจะกินคาเตาไปเลย ได้บรรยากาศแบบว่าซดน้ำร้อนๆ เนาะ เอาล่ะ พักต้มปลาไว้ก่อน แล้วหลังจากนั้นก็มาทอดปลาจรเลยจ้ะทุกคน ตอนนี้กระเพาะเรียกแล้ว หิวข้าว หิวข้าว เพิ่มความหิวคูณ 2 ตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้ว ตักขึ้นมาพักเลยจ้า ปลาจรหรือปลารากกล้วยเนี่ย ก้างมันจะนิ่มนะทุกคน เวลามาทอดเนี่ย กินได้ทั้งตัวเลย เห็นไหมล่ะ น่าทานไหมเอ่ย เป็นสองเมนูที่เรียกน้ำย่อยได้ดีที่สุด ปะ เรียบร้อยแล้ว ไปทานข้าวกันค่ะทุกคน และตอนนี้ก็มาถึงท้ายคลิปแล้ว แม่ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ